มาดามแป้ง นารีขี่ม้าขาว สร้างสมาคมฟุตบอลไทยสู่ระดับเอเชีย เมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ขึ้นรับรางวัลสมาคมฟุตบอลยอดเยี่ยมระดับ Diamond ในงาน เอ เอฟ ซี Annual Award Seoul สองพันยี่สิบสาม ที่มหาวิทยาลัยคยองฮี ถือเป็นรางวัลแรกที่สมาคมกีฬาฟุตบอล ภายใต้ความดูแลของมาดามแป้ง ได้รับจากสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ในรอบ สามสิบ ปี นับตั้งแต่มีการจัดประกาศรางวัลนี้ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ MGR Sport ในคลิปนี้ครับจะพาไปเปิด สาม เหตุผลที่ทำให้สมาคมกีฬาลูกหนังไทยคว้ารางวัลสมาคมกีฬายอดเยี่ยมแห่งเอเชีย เริ่มจากการจัดงานประชุมฟีฟ่าคองเกรสครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จัดงานดังกล่าวได้อย่างยอดเยี่ยมไร้ที่ติ ต้อนรับเหล่าเซเลบชื่อดังวงการฟุตบอลมากมาย ทั้งจานี่อินฟานติโนประธานฟีฟ่า อเล็กซานเดอร์เซเฟริน ประธานยูฟ่า อาร์เซนเวนเกอร์ตัวแทนจากฟีฟ่ารวมถึงอดีตนักเตะระดับโลกหลายคนที่มาเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้แก่เด็กๆ นอกจากนี้สมาคมฟุตบอลไทยยังจัดงาน เอ เอฟ ซี Congress ครั้งที่ สามสิบสี่ ในเดือนเดียวกัน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลและภาคเอกชน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากการประสานสิบทิศของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย นอกจากนี้ในรอบปีที่ผ่านมาครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยังได้จัดอีเวนต์สำคัญอีกมากมาย อาทิฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบสาม จัดฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี จัดฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสาม และฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้น ซึ่งประเทศไทยก็ยังได้รับคำชมจากสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ว่าจัดการแข่งขันได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกรายการ ไม่เพียงแต่การจัดงานต่างๆ ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคของมาดามแป้งที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ผลงานในสนามของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน แม้จะต้องอกหักอดไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบที่ สาม แต่จากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังที่ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ยุคของนายกสมาคมคนก่อนอย่างสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ต่อด้วยผลงานในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบสอง ที่บุกไปเสมอเกาหลีใต้ถึงบ้าน เสมอจีนในบ้าน และชนะสิงคโปร์ทั้งไปกลับ รวมถึงเกมอุ่นเครื่องที่บุกเก็บชัยเหนือเวียดนาม กับการเก็บชัยชนะ สอง นัดรวด คว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพผลล่าสุด ก็ทำให้อันดับโลกของไทยพุ่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดจนติดท็อป หนึ่งร้อย ในรอบ สิบหก ปี โดยปัจจุบันทีมช้างศึกรั้งอันดับ เก้าสิบหก ของโลก
แป้งเชื่อว่ารางวัลนี้จะเป็นแรงบันดาลใจและจะเป็นกำลังใจ ให้แป้งในฐานะที่เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย พยายามขับเคลื่อนทิศทางของสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นในระดับทีมชาติ หรือระดับสโมสร หรือระดับเยาวชน ให้พัฒนาไปให้ได้มากที่สุด ถ้วยนี้เป็นถ้วยแรกที่สมาคมกีฬาฟุตบอลได้รับใน สามสิบ ปีสำหรับแป้งก็ดีต่อใจมากๆ ในฐานะที่เข้ามารับตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลผู้หญิงคนแรกของเอเชีย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เรียกได้ว่ามาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเปรียบเสมือนเป็นนารีขี่ม้าขาวที่เข้ามากู้ศรัทธาให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้กลับคืนมาอีกครั้งซึ่งนอกจากจะพาสมาคมคว้ารางวัลของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียแล้วยังพาทัพช้างศึกมีอันดับโลกใน FIFA Ranking ที่ดีขึ้นตามลำดับอีกด้วย